สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับกับ minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม หลังจากที่เราไปไร้สาระกันมาในคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาทำอะไรที่มันจริงจังขึ้นมาหน่อยนะครับผม <laughs> ผมจะไปทำฟาร์มตกปลาครับอัตโนมัตินะครับผม ก็ของที่ใช้ก็เดี๋ยวก็เอ้ยไม่ขี่ม้าสิไม่ขี่ม้า ของที่ใช้นะครับก็ดูตามได้เลยนะครับว่าผมจะเปิดหีบอ่ะ <laughs> นะ ของที่ใช้ก็ดูตามได้เลยนะว่าผมเอาอะไรไปบ้างนะครับผมก็ ถังน้ำนะครับถังลาวาใช้ name tag ด้วยนะครับอันหนึ่ง แล้วก็ใช้หีบครับผม เอาหีบมาเลยครับมา8อัน ใช้ minecart with hopper นะครับแล้วก็ hopper อันหนึ่งนะครับผม มีหีบแล้วทีนี้ ครับเดี๋ยวผมต้องทำไอ้นี่ด้วยนะ ที่ตีเหล็กนะครับจะได้ใส่ชื่อใน name tag มีหีบแล้วแล้วก็ใช้ trapdoor นะครับแล้วก็ใช้ป้าย ผมอยู่ไหนเนี่ย โอเคใช้ของประมาณนี้นะครับผม ก็ติดชื่อให้ name tag ก่อนแล้วกันนะครับ นีโม่ไปเลยนะ ของ เช็คของอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคคิดว่าเอามาครบนะครับไม่น่าจะขาดอะไรเนาะถ้าขาดก็เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอา <laughs> นะ ขาดหรือเปล่าไม่ขาดสิผมจะเอาทำไว้บริเวณ AFK ตรงนี้แล้วกันนะครับผมเราจะได้ ทำอย่างอื่นไปด้วยนะครับตกปลาไปด้วยแล้วผักก็จะได้โตไปด้วยนะครับผม ขุดลงไปเลยครับเดี๋ยวผมขอขยายห้องก่อนนะครับ ว่าตอนแรกเนี่ยทำห้องเป็นห้อง AFK ไว้มันเล็กนิดเดียวนะครับ แนะนำว่าถ้าทำฟาร์มเนี่ยก็ให้หาอะไร cover ตัวเองครับป้องกันตัวเองไว้นะครับอย่าไปตกในที่โล่งนะครับเดี๋ยว creeper วิ่งใส่นะครับผม โอ้รั่ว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  โอเคด้านนี้เราขุดไปไม่ได้สินะ อันนี้ห้องขนาดนี้น่าจะได้นะครับผม คิดว่าได้แหละ มาเริ่มทำกันเลยครับผมก็ วางบล็อกไว้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาหีบกับป้ายมาครับ แล้วก็แท็บดอมา วางหีบครับผม แล้วก็วางป้ายไปรอบหีบ นี้ครับ ตรงนี้ก็วางแท็บดอลงไป อุ้ยอุ้ยน้ำรั่ว น้ำรั่ว โอเค ให้มันได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ทุบบล็อกไอ้นี่ทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว จากนั้นก็เอาน้ำมาวางไว้นะครับ ใส่หีบปาบ แล้วเราก็ขึ้นไปจับปลามาตัวหนึ่งครับ เอาปลาตัวเล็กนะครับ อย่าเอาปลาตัวใหญ่ ถ้าปลาตัวใหญ่เนี่ยมันจะหลุดนะครับ เพราะมันมีช่องเดียว ปลาไปไหนหมดวะ เหลือเชื่อครับ ไม่มีปลาสักตัว <laughs> เอ้ย ปลาไปไหนหมดเนี่ย ปลาไปไหนนะครับผม ปลาไปไหน What <laughs> เอ้ย ไม่มีปลาเฉยเลยนะครับ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เกิดแล้ว เกิดแล้ว เน้นตัวเล็กแบบนี้นะครับผม โอเค เอาปลาใส่ไว้ ช่องข้างหลังนี้นะครับ แล้วก็ ติดเนมแท็กให้มันนะครับผม กันมันสูญหายนั่นเองปรับ จากนั้นครับก็ขุดไอ้นี่ลงไปครับ 3 ช่อง วางหีบไปครับผม ตรงนี้ก็ ใส่ minecart with Hopper ไว้นะครับ ก็เอามาบล็อกไว้ก่อนกันมันไหลนะครับ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ตีรางทิ้งนะครับ อย่างนี้ครับผมแล้วก็เอาป้ายนะครับผมมาแปะไว้ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปิดมันได้นะครับตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับผม สำหรับข้างล่างนะครับตรงนี้เราก็จะใส่เป็นลาวาลงไป แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ติดป้ายตรงเมื่อกี้นะผมลาวามันจะไหลลงไปข้างล่างครับแล้วก็ข้างล่างจะเละเทะเลยครับผมอย่าลืมใส่ป้ายนะครับ ก็ปิดลงไปตรงนี้จากนั้นก็เอาหินกับสแลบออกมาครับผม อย่าใช้ไม้นะครับผม <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไฟลุกนะครับ <laughs> วางตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็สลับข้างบนตรงนี้ครับแล้วก็ทุบบล็อกนี้ทิ้งไปเลย โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองตกกันนะครับผมว่า เราจะตกได้ยังไงนะครับผมเราไม่มีเบ็ดตกปลา ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยโอ้ขึ้นได้นะครับขึ้นได้ก็แปลกแล้วผมต้องตรงนี้อีกรอบนึง ครับ โอเคเดี๋ยวไปคราฟเบ็ดตกปลาก่อนครับ เมื่อกี้ก็ว่าเช็คของดีแล้วนะ <laughs> มาทำฟาร์มปลานี่ลืมเบ็ดตกปลามาเฉยเลย เอาเบ็ดมาครับผม ก็ขึ้นมาบนไอแท่นนี้ครับแล้วก็เดินให้ชิดเลยนะครับแล้วก็ เครื่องเบ็ดไปครับ แล้วก็รอครับเดี๋ยวมันเวลาปลามันกินเบ็ดเนี่ยมันจะดึงเบ็ดกลับอัตโนมัตินะครับแต่ว่าฟาร์มเนี่ยมันจะไม่กดตกให้เรานะครับผมหลังจากนั้นเราต้องไปหาโปรแกรม auto click นะครับ auto touch หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราเนี่ยกดหน้าจอได้อัตโนมัตินะครับ มันจะไม่ตกให้เรานะครับแต่ว่ามันจะเก็บปลาให้เราอัตโนมัติ ชึบเห็นไหมครับผมก็เวลาที่จะตกเนี่ยหามุมดีครับถ้าเกิดว่า เราเนี่ยใส่เตี้ยไปหรือว่าสูงไปเนี่ยครับเบ็ดมันจะไม่ตกนะครับผมให้พยายามเล็งไปที่ขอบขอบป้ายนะครับแบบนี้เดี๋ยวตกอีกสักตัวแล้วกันนะครับ ครับผมแล้วก็ของเนี่ยมันก็จะถูกดูดลงไปในหีบนี่ครับผมที่เราตกลงมาครับตกปลาได้ชามนะครับผม <laughs> ได้รางรถไฟ โอเคครับผมก็เสร็จแล้วนะครับฟาร์มตกปลาอัตโนมัติของเรานะครับที่จริงก็เป็นแบบกึ่งอัตโนมัติแหละแต่ว่าถ้าเราใช้โปรแกรม auto click มันก็กลายเป็นอัตโนมัตินะครับ โอเค ใครที่จะไปทำตามก็เอาไปลองดูนะครับนะน่าจะได้ทุกคนนะเพราะว่าผมหามานานมากเลยฟาร์มตกปลาที่ผมใช้ได้นะครับส่วนใหญ่ทำตามแล้วจะใช้ไม่ได้นะครับผมแต่ฟาร์มนี้มันใช้ได้ก็คนอื่นก็น่าจะทำได้นะครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็มาไวไปไวครับผมขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับผมสวัสดีครับ